สวัสดีครับ ที่นี่ โรงเตี๊ยม ที่เขาค้อนะครับ โรงเตี๊ยมตักม้อ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เหมือนมาเมืองจีนเลย นะครับ เดี๋ยวจะถ่าย ลองกลับดูว่า เออเป็นวันครอบครัวที่ ลูกสาว ดรนลิศลาแสงหงนั่น ที่กลับมาจากสหรัฐอเมริกาก็พาเข้ามา พักผ่อนนะครับ มาเที่ยวก่อนที่จะเดินทางกลับ เข้ามาในวันแม่นะครับ มาไหว้แม่
บ่ปลาเป็นหมอง
บรรยากาศ เมฆหมอกของ เขาค้อเขาเรียกแถวนี้เขาเรียกแคมป์สนนะครับ
เป็น
บริเวณแคมป์สน ซึ่ง บรรยากาศ เหมือนกับ เมืองในหมอกเลยนะครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ทานข้าว
จากแปลง
signature ของที่นี่ก็คือ
ยังตัวเฮียน
อ่า
เอาเฉพาะแปลง
ขาหมูตักเมา ซึ่ง ก็ได้ทานมาเรียบร้อยแล้ว ดูนะครับว่าโอ้ยมันดู ค่อนข้างจะ ทำแบบ ถ้าไม่มีตัวหนังสือไทยเราไม่รู้ ว่ามาเมืองไทยดูนะครับบรรยากาศ กินข้าวในหมอกเลยนะครับ เนี่ย ขอบคุณคนแนะนำนะครับพรรคพวก เพื่อนๆจากมหาลัยขอนแก่นก็แนะนำมาให้เรามา ที่นี่ถ้ามาเขาค้อนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ